ไปเหอะได้ยัง บ่อย
สวัสดีครับ Ekka10 เองครับ Ekka10 Lubricants มาแล้วฮะ หายหัวไปนานนะหายหน้าหายตาไปเลยชนิดที่ว่าหายไปเลยนะฮะหายหัวไปเลยไม่มาให้เจอนะฮะ หายไปประมาณเกือบ ปีนึงได้ไม่รู้ว่ายังจะมีคนดูอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลยนะฮะ อากาศก็ดีนะฮะกลางคืนอย่างนี้เย็นสบายนะฮะถือโอกาสนี้นะครับสร้างคอนเทนต์กันนิดนึงนะฮะสร้างภาพสร้างคอนเทนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวช่องนี้มันจะร้างไปซะก่อนนะครับโอเควันนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลยนะครับเปลี่ยนเป็น Motul 300V Square 10W50 นะครับ เปลี่ยนมาสดๆใหม่ๆเลยนะฮะน้ำมันยังแบบใสกิ้งอยู่ในเครื่องเลยนะฮะเพราะว่าวันก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยได้ทำการ flushing เครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ1รอบนะครับไป1น้ำนะฮะ flushing ด้วยน้ำมัน flush Twister Flushing Oil Premium Plus นะครับน้ำมัน flushing ตัวท็อปของ Twister นะครับเดินไป1รอบนะครับเดินเบาไป1รอบที่25นาทีนะครับตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นเพราะว่า มีความข้นของตัวน้ำมันคล้ายๆน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีอัดมาด้วยพวกสารทำความสะอาดนะครับเลยทำให้มัน flush ได้นานกว่ายี่ห้ออื่นหรือว่าตัวอื่นนะครับ โอเค นะ หลังจาก flush ไปแล้วนะครับเลยทำให้แบบว่า น้ำมันเครื่องใหม่เนี่ยมันทำให้เติมลงไปแล้วมันทำงานได้อย่างแบบ เต็มประสิทธิภาพนะครับแบบว่า เติมไปแล้วมันแบบมันสิ่งสกปรกในเครื่องมันน้อยไงมันก็ทำงานได้แบบเต็มที่นะครับ โอเค วันนี้มาพูดถึงนะฮะหัวข้อหลักๆที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเติมน้ำมันเครื่องนะครับลิตรละ1,000เนี่ยสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บ้านๆมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะฮะเดิมๆ standard ผู้ใช้งานทั่วไปถามว่าเกินความจำเป็นไหมจำเป็นไหมที่ต้องหาซื้อมาใช้นะครับกับพวกน้ำมันเครื่องตัวท็อปของแบรนด์ต่างๆนะครับ กับอีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงพิเศษเลยที่คิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าคือหลังจากที่หายไปเนี่ยพอย้อนกลับมาดูเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ผมเรียกว่าอ่ะมันคือการตอบคำถามและการที่คน มาคอมเมนต์ถามในคลิปต่างๆในช่องนะครับซึ่งผมกลับมาดูเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหที่ผมไม่ได้ reply กลับเนี่ยมันแบบว่าเยอะ มากนะฮะมีหลายคำถามมีหลายแนวเลย โอเคนะครับผมก็จะทยอยนะครับลงคลิปมาเนี่ยก็หยิบยกมาสัก 3-4 คำถาม 4-5 คำถามนะครับของแต่ละคลิปนะฮะก็สุ่มๆมาตอบคำถามแล้วกันนะครับ ก็อันไหนตอบให้คำตอบได้สั้นๆก็ตอบสั้นๆนะครับอันไหนที่มันอธิบายเพิ่มเติมได้เป็นข้อมูลเสริมผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ โอเค วันนี้นะฮะ จำเป็นไหมกับน้ำมันเครื่องแบบว่าลิตรละพันนะฮะ โอ้โห หมอบใส่ไปหนึ่งทีนะฮะอันนี้รถเดิมๆฮะทำ feel แรงไปงั้นแหละ <laughs> โอเคถามว่าจำเป็นไหมนะฮะสำหรับ เข้าเรื่องเลยนะสำหรับน้ำมันเครื่องลิตรละเป็นพันเนี่ย จำเป็นเปล่าสำหรับพวกผู้ใช้งานทั่วไปรถไม่ได้ modify นะฮะไม่ได้ขับซิ่งอะไรมากมาย ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นเกินความจำเป็นไหมผมว่า ก็เกินอยู่นิดๆแหละแต่ว่ามันก็ถ้าจะพูดก็คือเหลือก็ดีกว่าขาดอ่ะ คือคุณอยากใช้งานหนักคุณก็สบายใจได้อ่ะ มันก็ ใช้งานได้ดีอ่ะเพราะว่ามันก็เหลือดีกว่าขาดอ่ะมันทนความร้อนได้ระดับรถแข่งอ่ะคือไอ้ 300V Square ตัวนี้เนี่ย นะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้งานจริงในการแข่งขันระดับ Dakar Rally นะฮะใช้งานจริงๆนะเพราะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ โอเค แล้ว พวกนี้ แล้วถ้าถามว่าไม่จำเป็นแล้วอะไรล่ะที่รู้สึกว่า คนใช้งานทั่วไปจำเป็น ผมต้องบอกว่าน้ำมันเครื่องนะครับ คุณอะใช้งานอะถ้าคุณอยากได้คำว่าเอาดีๆจบๆทนๆนะสำหรับผมนะคุณอะหาซื้อพวกแบบ Motul 7001 Refanol รุ่น Ester นะครับหรือน้ำมันเครื่องแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่แบบจบๆนะ500-600 บาทเนี่ยผมว่าแม่งก็เหลือแล้ว แต่ต้องเลือกที่มันคุณภาพด้วยนะคือแบบว่าบางอย่างมันแพงแต่ไม่ดีมันก็มีนะครับ แต่ผมก็คือหาพวกนั้นมาใช้ดีกว่าแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าอุ้ยชีวิตนี้มันเกิดมามันต้องลองว่ะนะครับไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอย่างสัมผัสประสบการณ์ดีๆนะฮะ ซื้อเลย จบ ผมบอกว่าชีวิตหนึ่งอะถ้าคุณมีตังค์ผมว่านะสำหรับคนที่แบบชื่นชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอยากใช้ของดีๆนะพวกตัวท็อปอะ พวกตัวแพงๆอะผมว่าคุณแม่งต้องลองมันให้ประสบการณ์การขับขี่มันให้ความอะไรที่แบบว่า มันต่างจากตัวอื่นโดยสิ้นเชิงอะเอาแค่ตัว500-600มันก็ต่างแล้วอะยิ่งถ้าคุณแบบใช้200-300ไม่เกิน400มาก่อนนะมาเจอพวกลิตรละพันเข้าไปนะผมบอกเลยโอ้โห แบบสุดอะคือมันพลิกไปเหมือนรถคนละคันเลยอะแบบ feeling การขับขี่มันดีมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ pcx 150 คันนี้เนี่ย ตั้งแต่อายุการใช้งานมันมาเนี่ย2014นะฮะอันนี้รับช่วงต่อมาจากพี่ชายนะครับบอกว่าคันนี้เนี่ยยังไม่เคยกินน้ำมันลิตรละพันเลยแต่ว่าวันนี้ก็บ้าๆบอๆนะฮะอยากใส่ก็เลยจับแม่งใส่เลยนะครับได้สัมผัส feeling ด้วยในรถเล็กๆใช้น้ำมันเครื่องระดับนี้เป็นไงนะฮะซึ่งถ้าแบบ 300V ผมเคยใช้แล้ว V-Strom เนี่ยผมก็เติม 300V มาก่อนนะครับ เนี่ยแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณแบบโอ้โหต้องลองอ่ะผมต้องบอกว่าแม่งดีจริงๆ คือแบบ 300V นะมันเด่นเรื่องที่แบบว่า มันเด่นเรื่องแบบเรียกพละกำลังเรียก torque ช่วงแบบรอบต่ำรอบกลางนะมันเด่นตัวนี้มากเลย 300V อ่ะเขาแบบเขาเคลมตัวเองนะว่าแบบเพิ่มแบบพวก low end อะไรพวกเนี้ยแบบว่าช่วงย่านแบบ ย่านที่ torque มาอะไรพวกเนี้ย ซึ่งแบบถ้าคุณขี่ในเมืองนะอันนี้คือแบบว่าก็ไม่มีให้ test ให้ดูไงกลางวันก็ร้อนไงนี่กลางคืนก็วิ่งยาวๆแต่คือถ้าใครใช้เนี่ยแล้วขี่ในเมืองนะ โอ้โห บอกเลยว่าช่วงที่คุณแบบบิดออกตัวบิดแบบพูดป้าแบบเปิดคันเร่งแบบยกเร่งยกเร่งนะโอ้โหมันแบบดึงอ่ะมัน smooth มากเลยนะ โอเคเนี่ยแหละอย่างที่จะบอกนะฮะมันก็ประมาณเนี้ย สำหรับพวกตัวท็อปอะไรพวกนี้จำเป็นไหมไม่จำเป็นเลยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณเป็นพวกเครื่องยนต์ modify นะฮะขับซิ่งหมดปอกแรงๆนะฮะเป็นชีวิตจิตใจชีวิตนี้แบบว่ามันต้องเร็วมันต้องซิ่งนะฮะแล้วเงินเหลือนะฮะ มีทุนทรัพย์มีแบบเงินอ่ะมีเงินที่พร้อมจะจ่ายอ่ะซื้อเหอะปกป้องได้ดีนะฮะ มันจะขจัดปัญหาพวกที่แบบลูกติดอะไรพวกนี้ด้วยแบบว่ามันทนไง อันนี้ก็ไม่ได้เชียร์นะฮะแต่ต้องบอกตรงๆว่าถ้าใครมีตังมีอะไรก็เอาเหอะดีจริง นะซึ่งถ้าใครแบบว่าเคยซื้อของกับผมเนี่ยผมไม่เคยจะแบบว่าอยู่ๆก็แบบเอาดิเอาตัวแพงๆไปเลยจบสุดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไงคือถ้าใครเคยซื้อของกับผมเนี่ยผมก็จะถามว่างบประมาณคุณไหวเท่าไหร่ นะไหวเท่านี้ผมก็แนะนำตัวนี้งบไม่มากผมก็โอเคก็มีตัวเลือกอะไรบ้างก็แนะนำกันไปนะฮะแต่ว่า ตัวแพงๆก็ผมว่าเอาไว้ให้คนที่พร้อมจะจ่ายดีกว่านะครับแต่จ่ายแล้วจบ อันเนี้ยบอกเลยจ่ายแล้วจบจริง ไม่มโน นะฮะโอเค สาระสำคัญเนี่ยประมาณนี้แหละเดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันช่วงนั้นนะครับ บ๊ายบายนะฮะ มาสู่ช่วงตอบคำถามจากคอมเมนต์ในคลิปต่างๆนะครับโอเคเริ่มกันที่ คำถามแรกนะครับ คำถามแรกมาจากคลิป ของที่เป็นทำเกี่ยวกับแอมซอยนะฮะคลิปในช่องโอเคคำถามแรกนะครับจาก ผู้ใช้งาน Forza นะครับถามว่า Forza นะครับ ไม่ต้องรอให้เครื่องหลวมใช้ 20 W50 เลยได้ไหมนะฮะรถใช้งานทั่วๆไปนะฮะใช้จ่ายตลาดอะไรเงี้ย ต้องตอบอย่างนี้ฮะย้อนกลับไปถามว่าแล้วทำไมคุณจะต้องรอให้มันหลวมล่ะคุณถึงจะไปใช้ 20 W50 ใช่ไหมทำไมคุณหลายๆคนถึงชอบคิดว่า เบอร์นี้มันพวก50มันสำหรับเครื่องหลวมรอมันหลวมก่อนแล้วค่อยใช้แล้วถามว่าแล้วทำไมถึงจะต้องรอให้มันหลวมล่ะก็ใช้มันตั้งแต่วันนี้มันจะได้ไม่หลวมโอเคไหมฮะอันนี้คำถามแรกนะครับตอบจบนะฮะนี่คือคำถามแรกมาต่อกันที่คำถามที่2นะครับ ถามว่า มีคนถามมาว่า เวฟร้อยนะฮะอยากได้น้ำมันเครื่องดีๆน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยไม่เกี่ยงเรื่องราคานะครับ ใช้ตัวไหนดีไม่เกี่ยงราคาใช่ไหมนี่ไงฮะคลิปนี้เกี่ยวกับ ผมเติม 300 V Square นี่เลยเอาเลยลองดูไหมฮะ 300 V Square นะครับใส่ได้นะฮะ 10W50 ใส่เวฟร้อยได้นะครับหรือว่าถ้าคุณคิดว่า1,000มันก็แรงเกินไปนะฮะอยากลองของดี drop ลงมาก็ได้เป็นซีรีส์ Motul 7001 นะครับ อยากได้ของดี Motul 7001 นะครับร้านผมมีขายนะร้านผมมีขายตัวใหม่มาแรงนะฮะอันนี้เดี๋ยวคงต้องทำรีวิวแบบเต็มๆให้ดูนะฮะนั่นคือน้ำมันเครื่อง Lefano นะครับ Made in Germany เหมือนกันนะครับเกรดเนี่ยแทบจะแบบว่าสเปคคู่แข่งเดียวกับ Motul 7001 เลยเนี่ยผมก็อยากให้คุณลองดูถ้าคุณไม่เกี่ยงเรื่องราคานะฮะ ไปอยากจบ Motul 300V ก็ไปได้นะครับหรือว่าตัวอื่น line racing ต่างๆนะฮะของแบรนด์ต่างๆใช้ได้เลย นะครับ หรือว่าจะมา Lefano ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยนะครับอันนี้ก็ลิตรละ450คุณภาพก็เหลือเลยสำหรับเวฟร้อยนะครับโอเคนะฮะอันนี้คำถามที่2จบไปต่อกันที่คำถามที่3ของค่ำคืนนี้นะครับ มาจากคลิป Motul 7001 นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งถามว่านะครับมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามว่า pcx 160 นะครับใช้ Motul 7001 แล้วใช้ได้กี่กิโลผมพูดให้เลย นะครับถ้าคุณใช้งาน แบบว่าใช้งานบ่อยๆนะรู้ว่าวิ่งได้ครบระยะแน่นอนนะครับผมแนะนำเปลี่ยนถ่ายที่ 5,000 ถึง 6,000 กิโลเมตร นะครับถ้า วิ่งไม่บ่อยสายจอดนะครับก็ประมาณ1ปีนะครับ จบไปแล้วกับคำถามที่3คำถามที่4นะฮะซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายของ ค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้คำถามที่4มาจากผู้ใช้งาน Yamaha Finn นะฮะมาจากผู้ใช้งาน Yamaha Finn นะครับถามว่า ผมเนี่ย ชอบขับเร็วบิดแช่ยาวๆนะฮะแบบรอบสูงๆแบบว่าสายซิ่งอะสายหมดปอกอะไรประมาณนี้ฮะควรใช้ ตัวไหนนะครับตัวเดิมใช้ของศูนย์ละกันเอาเป็นว่าใช้ของศูนย์ละกันนะครับตบเกียร์ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเท่ากับว่าเกียร์ไม่ค่อย smooth นั่นแหละ นะครับซึ่งเขาคอมเมนต์นะครับ ในคลิป อะไรรู้ไหม Motul 7001ซึ่งผมบอกว่ามาเลยฮะคุณเม้น ถูกคลิปวิดีโอแล้วนะฮะคุณเม้นที่คลิป 7001ซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมจะบอกว่าเอาเลย 7001ผมว่าการใช้งานแบบที่คุณว่านะผมไม่รู้ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรประมาณไหนใช้งานช่วงเวลาประมาณไหนนะฮะแต่ว่าถ้าบิดใช้งานแบบประมาณนั้นอะสำหรับผมนะยืนพื้นที่50ก่อนนะครับ Motul 7001ตอนนี้มี 10W50 นะครับ 15W50 ซึ่ง บอกว่าเนี่ยยืนพื้น50คุณมีอะไรมี10หรือ15คุณหาได้หรือว่าจะสั่งกับผมผมมีทั้งคู่นะครับก็เอาเลยใส่ได้ทั้ง2ตัวแต่ขอให้ยืนพื้นที่50นะครับแต่ว่าถ้าคุณเนี่ย บิดแช่ด้วยสายออกทริปด้วยมีสัมภาระด้วยนะครับ ใช้งานหนักๆกลางวันนี่ยังหมอบยังบิดหมดปอกอยู่เลยนะครับข้ามจังหวัดแช่จมเลยนะฮะบอกเลย นะครับขึ้นไปถึง60ยังไหวเลยเอาแบบว่าบิดหมดไม้จนน้ำมันหมดไม่หมดไม่จอดเนี่ยนะครับเอาเลยฮะ60ผมว่าคุ้มค่านะครับเนี่ยเม้นในคลิป 7,100 ก็แนะนำ 7,100 เลยหรือว่าถ้าไม่อยากใช้ 7,100 อยากใช้ ของใหม่นะฮะแบบว่าอินดี้หน่อยแบบไม่ใช่แบรนด์เจ้าตลาดอะไรนะครับเลฟานอลนะครับ 10W50 10เป็น 10W60 จัดเลย นะครับ ได้เลยแต่ขอให้ยืนพื้นสักเบอร์ประมาณเนี่ย50เนี่ยกำลังดีกับการใช้งานแบบที่คุณว่านะ บิดหมดปอกจมมิดเลยเนี่ยแบบบิดแช่เลยแบบโอ้โหบิดอย่างเดียวอะนะครับ แล้วซึ่งคุณบอกว่าของเดิมเนี่ยใช้ของศูนย์นะครับ ผมบอกเลยนะฮะ คุณจะรู้ได้เลยว่าแบบว่าของดีมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับแล้วคุณเนี่ยจะลืมไปเลยแล้วคุณจะรู้สึกว่า เสียดายเวลามากเลยฮะที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยทนใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับถ้าคุณได้ลองนะ ถ้าคุณลองแล้วนะคุณจะบอกว่าโอ้โหเสียเวลาชีวิตว่าไปเอาน้ำมันอย่างเงี้ยมาใส่ทนขี่ไปทำไมตบเกียร์ติดมั่งไม่ติดมั่งมาลองพวกนี้ที่ผมแนะนำดูนะครับบอกเลย นะครับถ้างบคุณประมาณนี้นะฮะ ได้ไหวประมาณสัก400 500 600นะฮะแนะนำ ลองดู คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างแบบว่าแตกต่างแบบมากๆนะครับโอเคสำหรับ คืนนี้นะครับ คลิปวันนี้ก็คงต้องบอกว่า นะครับ คลิปสำหรับคืนนี้ก็คงต้องบอกว่าขอลาไปเท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวจะขี่กลับบ้านแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพูดต่ออย่าพูดต่อเข้าโค้งกัน โอเคมาต่อนะครับก็คือจะส่งท้ายคลิปแล้วแหละก็คือโอเคนะครับถามคำถามนะครับหลายๆคำถามที่ผมยังไม่ได้รีพายตอบกลับในคลิปต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวอันไหนก็เดี๋ยวยกขึ้นมาถามตอบกันละกันนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมแนะนำอะไรหรือว่าจะถามอะไรนะครับก็ เนี่ยคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวก็สุ่มๆมาแหละคละๆกันไปแต่ละคลิปนะครับก็ ค้าๆกันเนาะ ว่าจะเอาของใครมาตอบคำถามนะครับใครอยากถามอะไรก็ทิ้งคำถาม เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยมาตอบให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่สนใจน้ำมันเครื่องตัวไหนอะไรก็สอบถามกันได้นะครับหรือว่าทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ Ekka10 Lubricants นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าท่านใดที่ นะครับจะสั่งผ่าน Shopee ก็ได้นะครับเก็บปลายทางได้อะไรอย่างนี้นะฮะบางช่วงบางตอนนะครับ ก็มีโค้ดนะครับเป็นร้านผมเข้าร่วมนะครับเป็นโครงการของ Shopee ก็คือเป็นใช้โค้ดลด coin cashback 10% ได้นะครับ ซึ่งช่วงที่บางทีมีโปรสำคัญอะไรอย่างเงี้ย 2.2 3.3 อะไรประมาณเนี้ยบางทีมันก็อัพขึ้นไปได้ถึง 15% เป็น coin cashback กลับคืนไปนะครับซึ่งร้านผมเนี่ย คุ้มนะครับไม่ได้บอกว่าขายถูกที่สุดแต่คุณจะมั่นใจได้ว่าคุณจะได้ของแท้ นะครับบริการจัดส่งไว นะครับแล้วก็ น่ะตามนั้นแหละไม่ได้ขายถูกที่สุดแต่ว่าก็มีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยลดเอาได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็การที่ท่านใดนะครับก็อุดหนุนผมนะครับไม่ว่าช่องทางไหนๆนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนอะไรผมไปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ใครที่จะติดต่อมาทางเพจนะครับ มาสอบถามอะไรอย่างนี้ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ search ในช่อง Facebook นะครับว่า EKKA10 นะครับเว้นวรรคแล้วก็ Lubricant LUBRICANTS นะครับ ในช่องทางของ Shopee นะครับถ้าไม่กดลิงก์นะครับไป search ช่องผมเองเนี่ยก็ search ชื่อตามที่ผมเพิ่งบอกไปได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้ง ลิงก์เพจ Facebook และลิงก์ของ Shopee นะครับสนใจตัวไหนก็มาช็อป มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สินค้ามีให้เลือกมากมายนะครับ ของแท้ทุกรายการแน่นอนนะครับขายมานานแล้วนะฮะไม่ขายของปลอมทุกอย่างนะครับร้านนี้นะครับของละเมิดลิขสิทธิ์ก็ไม่ขายนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ Ekka10 Lubricants นะครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ